สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวบุญนำก็ได้เตรียมเครื่องจะได้กลับบ้านกันแล้วพี่น้องเนาะซึ่งว่าเครื่องเอื้อยเพิ่นก็คนขึ้นรถเป็นอีหยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จะได้ไปขอบทางเอื้อยเพิ่นเนาะอ่าโอ้เอื้อยน้องจะได้กลับเด้อเด้อไอ้แคนนี่ไอ้บุญนำกลับก่อนเด้อ
อายจะซื้อมาแต่อันคุณก็
โอ้เพิ่นมีของขวัญให้บ่าวบุญนำพี่น้องเอ้ยขอบใจละเอื้อยหลายๆเด้อ
เอ๊ะ เหมาะกับบ้านบุญนำแหละ
โอ้คัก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 
ของแท้อันนี้ละ อายเพิ่นซื้อมา
โดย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 โอ้ยดีใจดีใจอันนี้เป็นกระเป๋เนาะโอ้น้องเดินทางตลอด
พอดีให้น้อง
โดยโดยโอ้โดยโดยขอบใจอ่ะอันน้องนกจับอาจอาจจะได้หัวน้ำเพิ่นอันอ่ะเด้ออันยับเข้ามามอดเด้อน้องจะได้หัวโอ้ยขอบใจเด้อเด้ออ่ะหนึ่งสองไอ้แค่นี้เออหนึ่ง
เข้ากอง
เฮียไอ้เฮียเฮียเบิ่งไอ้น้ำเห็นแล้ว
เลย
โอเคอ่ะโอ้ยดีอกดีใจเอ้ยเอ้ย
อายน้องนุ่งเป็นคุณนี่
หน่อย โดยโดยอ่ะน้องอาศัยนเปเลยฮิตซะเลยโอ้ขอบใจหลายเอ้ยเนาะ
ว่า เลย
อ่าขอบใจหลายเพิ่นให้ค่าพักที่เซาฟรีพี่น้องเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำฟรีอีกพี่น้องเอ้ย เป็นบุญและวาสนาที่ได้มาพบกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใจดีมีเมตตาเนาะ
เอาไว้โดนแล้วว่าโอ้พอดีบ้านบุญนำที่เป็นเจ้าของเตือน
อ่า <laughs> โอ
<laughs> มีผู้พอ้ดี
ในในในที่สุดบ่าวบุญนำได้เป็นเจ้าของเปแล้วก็เครื่องที่ว่าเพิ่นเอามาจากต่างประเทศพุ่นนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบใจหลายเนาะอ่า
อ่าโชคดีวันนี้นะ
โดยโดยโดยจังซั่นแหละ
เจอกันไหม
โดยอันน้องนกน้องน้องจับกล้องไอ้ไอซีไอซีเปเลยไหมเออไอเปแล้วก็ซี อ่าลืมเครื่องเนี่ยอยู่ห้องโดยไปไปเบิ่งกัน
<laughs>
เนี่ยเอา
ไปเอากระตาเครื่อง
เออท่านผู้ชมลองลองใส่เนาะเออน้องถ่ายรูปมาเด้อ
อ่าหนึ่งสองสาม
ก้อนบอก
โอเค อ่ะ
มามา
ไอ้นั่นแน่ โอเค
โดยอ่าน้องจะเอาเครื่องมาเด้อโอ้ยขอบใจได้เด้อขอบใจ
เลยเก็บเอาให้หมดเลยเลยเลย
เลย
ได้กันแค่นี้เด้อนู่นสร้างนกอีกพี่น้องเลย
เจ้าเมียเนี่ย
มาครับมาเบิ่งน้อง
เบิ่งให้เครื่อง
น้องที่บ่
เลย
นี่ เพิ่นจัดอ่าพิเศษเนาะเป็นสองคนคือว่าอ่าสนุกและก็บ่าวดำได้นอนคนละเตียงเนาะบ่ได้นอนเตียงเดียวเลยพี่น้องอ่า หวังว่า เอฟ ซี คงจะเชื่อเนาะว่าพวกเรานอนคนละเตียงเลยพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นเพิ่นจัดจังซี่เนาะก็ถือว่าห้องน้ำนี่ยังสะอาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีอกดีใจ
เลย
อ่าแอร์เย็นบรรยากาศดีพี่น้องก็ถือว่าโอ้ยใจดีหลายพี่น้องเอ้ยเนาะใจดีหลายอ่าให้ค่าพักค่าเช่าค่าของอยู่ของกินแล้วก็ยังให้อ่าของอยู่ของกินกลับเมื่ออีกเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้น่ะเนาะไป
แม่น
บ่าวนำจะได้อ่าหอบเครื่องแล้วก็เตรียมเดินทางกลับบ้านกันพี่น้องเอ้ยอืม อ่าโอ้เพิ่นเอาของขวัญให้มีเสื้อแขนยาว มีเบ้ มีโอ้หลายอย่างเนาะ
เลย เลย เฮาบ่ทันได้กินข้าวสวยนำเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นก็ เหาะเป็นข้าวเป็นน้ำของอยู่ของกินเอื้อยก็
เอาเด้อเด้อ น้องครับก่อนนี่อ่ะกลับก่อน
พวกน้องกลับก่อนเด้อ
โดย
เลย
โดย
เลยอ้าวบ๊ายบาย อ่ะ
ไปครับผู้ชม เนาะ ตอนนี้เบาเบียร์ซางก็จะไปนำพี่น้องไปช่วยพี่น้องตองเรืองพี่น้องเนาะ เออ นี่ก็จะเป็น
เอา เอากระต้าขึ้นแล้วเอาอันตัวนั้นยอกก็ได้บ่อ้าย
เออ เอาจัดการกันนะเสร็จแล้ว เออบอกเชื่อม ตะคิดจะได้บอกว่าตัด ตัด ง่ายเลยเออ อ่าสนุกขึ้นเลย จากซี่แล้วครับผู้ชมเนาะอ่า เตรียมเดินทางกลับบ้านกัน อ่าส่วนเครื่องนั้นเพิ่นก็ให้ไล่อยู่ในพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น อ่าเป็นของเออเป็นของกินเนาะ เออ โมแม่นเด้อพี่น้องเออนี่เป็นเครื่องที่ว่าคนโอ้มีสิ้นมีเสื้อผ้าไปให้ซาวลีไปให้พี่เท่ามีไปให้น้องโยงไปให้ลูกเต้า เอาไปให้ทุกๆคนเลยพี่น้องอันนั้นเป็นมักอะโวคาโดเนาะแล้วก็นี่เครื่อง นั่นหมดแล้วพี่น้องเลยเนาะนี่เป็นเฮอบักลาย ดีใจเนาะ อ่าอันนี้ก็คือที่สถานที่พักเช่าของเพิ่นเนาะ นี่ นี่เนาะเบอร์โทรติดต่ออยู่ทางวังเวียงเด้อพี่น้องเนาะ อ่าซื้อบ้านพักอ่าเฮือนพักจำปาเฮืองเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเจ้าของเพิ่นแม่นเอื้อยอ่าแสงสุรีเนาะใจดีใจดีมีเมตตาพี่น้องเลยเนาะ อ่า เพิ่นจะมีหานเสริมสวยมีอหย่างต่างๆนี่ หานเสริมสวยอีกเนาะพี่น้องเนาะหามื้อนี้เพิ่นได้มัดแขนให้เอ่อบ่แม่นมัดแขน <laughs> มัดผมให้สาวนกได้งามๆพี่น้องงามย้อนเอื้อยเพิ่นแหละมื้อนี้นะอ่าเห็นบ่ อ่าแสง บิวตี้เนาะอ่าเพิ่นว่า ได้แสงเสริมสวยเนาะอ่าจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไป ต่อไปที่ว่าบาวบุญนำก็ จะเตรียมเดินทางกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะเอาเอาเอาไงดิ โอ้ได้กระเปบังงามนี่ นี่ครับผสมได้กระเป นี่ได้กระเปแล้วก็มีเสื้อ <laughs> แล้วก็มีหลายอย่างเนาะนี่โอ้เพิ่นก็เอาขนมขนมนี่พิเศษเสี่ยวซางเนาะได้เดินทางนำพี่น้องเอ้ยฝากติดตามให้กำลังใจ
ฝากเนื้อฝากตัวเลย
อ่าฝากเนื้อฝากตัวเบาเบียร์ซางในเป็นเจ้าของโลโก้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจังซี่แหละเงินเซาเขาซิวบ่มีเงินมีคำซื้อเขา อ่ามื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้นำบ่ได้กินข้าวนำเพิ่นย้อนหยัง เพิ่นบ่มีเงินซื้อเขาอ่าเขาเข้ามาพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้นำ
ผมมีแต่เมื่อวานนี่
อ่า ก็เลยเว้าความทุกข์ความยากเลยโอ้ยไอ้จนเล่นๆไปซื้ออืมจังซี่แล้วเพิ่นก็อ่าอยากให้ซ่องเติบโตไปนำกันนี่แหละแล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดอ่าอ่านี่ก็โครงการช่วยเหลือสังคมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ช่วยผู้ทุกข์ผู้ยาก
ไปไปร่วมไปช่วยเขา
โดยแต่ว่าก่อนสิไปไปเส้นทางนั้นเพิ่นอยากเห็นเผ่าตองเหลืองก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นตั้งใจกับบ่าวบุญนำมาแตะกี้และมื้อนี้อ่าบุญเพิ่นฮอดเนาะเพิ่นก็ได้มานำบ่าวบุญนำและสาวนกอ่าก็ขอฝากทุกคนเนาะอ่าติดตามและให้กำลังใจบ่าวเบียร์ซางเลยเด้อซื้อซองว่าซะได้เซียวฝากแด่
คือช่องอ่า บี เอส Family Tour
เนาะ
เนาะซึ่งว่าเวียสร้างก็จะได้ถ่ายทอดอ่าเกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้าน อ่าอยู่เขตอ่าในเมืองและก็เขตชนบท
หน่อย โดย
อ่าของประเทศลาวนี่แหละเบีย เบียสร้างรับประกันว่าเบียสร้างจะไปทุกพื้นที่อ่าภาคกลางกับภาคเหนือของประเทศลาวเบียสร้างจะไปแต่ว่าภาคใต้เนี่ยจะบ่ได้ลงไปเนาะภาคใต้เพราะว่าส่วนหลายนี้
นะ
อ่าวิดีโอมันจะมีอยู่ทางภาคใต้แต่ภาคเหนือน่ะมันน้อยเนาะบ่มีภาคเหนือแล้วก็เบียสร้างจะพาทัวร์ไปทั่วทีปเลยภาคเหนือกับภาคกลางฝากติดตามเด้อทุกๆท่าน
โดยโดยโดย โดย
เอฟ ซี ของบุญนำ ฝากเนื้อฝากตัวติดตามเบียร์สร้างให้เป็น เอฟ ซี เบียร์สร้างต่อๆไปขอขอบใจ
เนาะอ่าขอบใจเชียวเนาะ โอเคเนาะถือว่า ต่อไปพวกเราก็จะจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเดินทางกันเนาะหลังจาก อ่าเพิ่นเป็นเจ้าอ่าบ่ได้บอกตึมเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของอ่าสร้างโลโก้ BN saolao พี่น้องเอ้ยให้ให้อ่าช่อง bn saolao มีคนฮู้อ่าถึงหนึ่งแสนกว่าคนติดตามเนาะ ทั่วทั่วโลกคนซะตอนนี้ที่ว่าเพิ่นได้ฮู้แล้วก็อ่าบ่าวบุญนำก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณก็จังซี่แหละอ่าคือดังที่บ่าวบุญนำได้บอกเล่ากระซิบในเบื้องต้นซองเพิ่นก็เติบใหญ่แล้วก็ อ่าไล่คนติดตามเกือบเป็นแสนพี่น้องแปด เก้าหมื่นคนติดตามในเมื่อปีกายเนาะแต่บังเอิญมีภาคส่วนบ่ดีแฮกเกอร์ไปพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าอ่าตัดสินใจอ่าว่าให้เพิ่น อ่าสร้างช่องใหม่แล้วก็ อ่าบ่าวบุญนำเองจะขอให้ เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้าไปติดตามให้เพิ่นเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อเพิ่นเป็นผู้ที่มีพระพระคุณต่อบ่าวบุญนำอ่าที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าบ่มีเพิ่นบ่าวบุญนำก็บ่มีวันนี้เนาะเพราะว่าทุกอย่างอ่าตอนนั้นบ่าวบุญนำบ่ได้มีซองบ่มีหยังเพิ่นนี่แหละเป็นผู้อ่า กำกับแล้วก็แนะนำทุกทุกอย่างพี่น้องเอ้ยจนมีมื้อนี้ฉะนั้นในเมื่อเห็นเพิ่นตกทุกข์ได้ยากแล้วบ่าวบุญนำก็ได้กลับคืนมาช่วยเหลือเพิ่นอ่าแล้วเพิ่นก็ยังบ่ลืมอีกพี่น้องเพิ่นอยากไปเห็นเผ่าตองเหลืองเดี๋ยวนี้เพิ่นก็กะเกี่ยมเครื่องเนาะอีหยังต่างๆหลายอย่างแล้วแหละอ่าเกี่ยมเดี๋ยวเป็นจังได๋ก็เกี่ยมพบกันแต่ละระยะเนาะเพิ่นก็บ่ได้เมื่อลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีเขาอ่าเขาก็คือได้จากเงินที่บ่าวบุญนำได้ซื้อครอบฮูพี่น้องเอ้ยเว้าความหมดเลยเนาะอ่าแต่จริงเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะอ่าข้าวกินก็ยังบ่มีแหละอ่าบ่าวบุญนำก็ได้ซื้อครอบฮูแล้วก็เอาเงินเงินไปให้ค่าโลโก้เนาะแล้วก็อัด อัดอันอันนี้เนาะเนาะเสียเนาะเอ่ออัดแข็งถึกอยู่ห้าอ่าห้าหกแสนเนาะหกแสนปลายเนาะ
ผมไม่แหละ นั่นแหละหกแสนไป
อ่า อ่าถึกถึกอยู่ห้าหกแสนนี่แหละพี่น้องบ่าวน้อยก็บ่เจอแล้วก็เอาให้เพิ่นเอาเพิ่นก็ไปซื้อข้าวไว้ให้เมียเดี๋ยวนี้นะแล้วก็ครอบลูกครอบเมียเนี่ยอ่า พวกสิไปหาพี่น้องเผ่าตองเหลืองไปยืนยันทำข่าวแล้วก็เอาเงินจำนวนนี้แบ่งครึ่งซื้อข้าวสารซื้อของอยู่ของกินบ่าวบุญนำบ่ให้ซื้อดอกก็หัวบ่มีแหละแต่เพิ่นยังบ่ฟังพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากช่วยด้วยตัวเองแท้ๆนะฮะเป็นจังได๋ก็ฝากติดตามเนาะดังที่บ่าวบุญนำได้อ่าแปะลิงก์อ่าทางใต้วิดีโอเลยพี่น้องเนาะเป็นลิงก์ YouTube ของช่อง บี เอส Family Tour เนาะสามารถแตะลิงก์เข้าไปแล้วก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวเบียร์ช้างเลยเด้ออยู่ที่อ่าใต้วิดีโอก็คืออ่าคำอธิบายของวิดีโอเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี